ก็เลย
เฮ้ยหน้าตาคุ้นคุ้นแม่ ไอ้ไอ้นี่มันแม่นไอ้ นาคอมบ่เนี่ย
ตายไปแล้ว ค่อมตายไปแล้ว เหลีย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 
เดี๋ยวมาได้เสียอีก
มาขอมาขอเข่ากินสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมาขอเข่ากินครับ
โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นจักมาได้ซ้ายพี่น้องมามาได้จังหวัดใดครับนี่
เจ้า มาทางขอนแก่นหมดล่ะ
เฮ้ยทางขอนแก่นนะครับ
เออมาทางขอนแก่น ก็เลย
เฮ้ยหน้าตาคุ้นคุ้นแม่
อัน
ไอ้ไอ้นี่มันแม่นไอ้ นาคอมบ่เนี่ย
ตายไปแล้ว ค่อมตายไปแล้ว เหลีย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 
เดี๋ยวสวัสดีครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตลกในตำนานขวัญใจผมครับเมื่อนี้มาได้ใจอีกไอ้เหลือเฟือมกจกครับนะครับ
คือได้ยินข่าวเพิ่นเปิดตั้งแต่ผมเคยไปอุดหนุนเพิ่นตั้งแต่ตะลึงปุงนะ
โอ
ตั้ง้แต่สมัยโยน
แมนแมน ลาวิท่า
รามอินทรากมแปด
ก็โมแปดหน่อยเนาะตั้งแต่ยุคนั้นเนาะ
กมแปด เออบัดนี้มามาเปิดอยู่นี้
อ่า ยกยุคตั้งแต่อีดยังบ่สแตกแดกตับ
แม่นยังบ่กินยังบ่เกิด
ยังบ่เกิด
บางนั้นยังเป็นขี้เปียกอยู่
ยังกิบอยากอยู่
ตอนนั้นตอนนี้ยังเป็นโจรอยู่ยังไว้ผมทรง
ผมยาว
ไว้ผมยาวอยู่
เออสมัยนั้นเนาะไอ้เนาะ
โอ้สมัยตะกี้เจ้ายัง
โอ้อยู่แถวรามอินทราแถวอ่าลาดปลาเข้าเรากินเหล้ากันเนาะแถวนั้นเนาะ
แม่นตะกี้บ่มีผู้ใดว่าเจ้าเป็นตำรวจเลย
อ่า สมัยตะกี้สมัยตะกี้ไอ้เหลือเพื่อนเมียหลายหลาย
นั่นนั่นนั่น หลายกันหลายย้อนน้ำเพิ่นนั่นล่ะกับพ่อๆกันนั่นล่ะ
อ่าครับวันนี้ครับต้องขอบคุณพี่ชายนะครับที่น่ารักนะครับผมกับเล่าหักแพงกันมาโดนนะครับวันนี้ท่านเดินทางมาถึงจอนนี่แซบอุบลราชธานีนะครับอ่าหลายคนอาจจะยังบ่ฮู้ว่าพื้นเพประวัติไอ้เหลือนี่ครับจากเล่าที่ผู้สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนชาวไทยมามากมายมหาศาลเลยไอ้เป็นคนจังหวัดไหน
บ้านเกิดอยู่ขอนแก่น
บ้านเกิดเป็นคนจังหวัดขอนแก่นไปเข้าเริ่มไปเข้าไปในวงการตั้งแต่ปีพศใด
เนี่ยครับ โอ้ขี้ดื้อเลยตั้งแต่ปีปีสามสามสามสี่สามสามสามสี่
เข้ากรุงเทพเลยบอตอนนั้น หรืออยู่น้ำวงหมอลำก่อน
ของ บอเขากรุงเทพเลยหิวกระเป๋ากรุงเทพเลย
ตามประวัติต ตลกส่วนใหญ่โปรไฟล์จะเริ่มต้นจากวงหมอลำส่วนพี่ไม่ได้วงหมอลำเป็นวะ
บอมีเลยว่าไปไปหิวกระเป๋าเขากรุงเทพเขาว่า
อืม อ๋อ
หูแต่ว่าไปกรุงเทพอะนะแต่ว่าจักสิไปหม่องไหน
อ๋อพี่ทันยุคคาเฟ่ในยุคสมัยนั้นไหม
หิว ทันสิ ผมทัน
เฮียเลี้ยงท่านบ่
ทันทันทัน
ท่านเฮียเลี้ยงพ่อม
ยืมเงินเอ่อบ่แม่นยืมดอกสมัยตะกี้เงินมันหาไง
อ่า
ขอเงินเล่าวันเสาร์เราตายวันจันทร์
อ่า
เราตายวัน
อ่าเดี๋ยวไอ้ทำเนี่ยณสมัยนั้นตอนน่ะไอ้อยู่วงผู้ใดก่อน
ตะกี้
ไอ้มัมบ่
พอบอมันไหลมากแต่ตลกหน่อยก่อน
เออลงน้อย
อ่าไหลมากแต่ตลกหน่อยแล้วก็มาอยู่ตอนมีซื้อน่ะก็คือจตุรงค์กับหม่ำเนี่ย
อ่า
เอาแยกทางกัน
อ่า
แยกทางกันผมก็ไปอยู่กับไอ้ลุง
อ่า
จ ตุรงค์อยู่น้ำกัน
อ่า
คือฮิตกันนะจกมกกับมกจกอันเดียวกันนั่นแหละ
อ่าของไอ้นี่จงวงนุ่มวงจงเลย
แต่บัดนี้ซุ่ม มกมกจก
มก เดี๋ยวไอ้มัมล่ะ
จงมก
โอ้ยมัมจงมก
ซุมูนี่พิษกันนะนะ
เบียดกันเออ
เอ่อจตุรงค์กับหม่ำพิษกัน
หนาเบียดกัน
แบ่งคาตัวบ่ลงโตกัน
แม่งานตัวตัวตัว
ออกมาตั้งคณะมาในไข่กับไปอยู่กับจตุรงค์
เออ จกมก
อ่า
เออมกจก
เออนั่นแหละคือเขาก็เป็นโม่กันนั่นแหละจตุรงค์กับหม่ำเป็นโม่เดียว
เออ ผิดกันแล้วมาตั้งซื้อเอ่อแบบนี้กันสมัยณเวลานั้นบ่ได้บ่ได้เครียดให้กันคักบ่อย
อ่า บ่บ่บ่ไม่เครียดแม่นยุคสมัยตะกี้ตลกถ้าแยกออกจากกันเนี่ยเขาเอิ้นว่าผิดกันตะกี้
อ่า อืม
เห็นว่าแต่ว่าหมู่ข่อยนี่บ่ผิดกัน
อ่า
คือคือบอกไงกวนส้นตีนกันเล่นซื่อๆนะมึงมึงจกมกกันวะ
อืมอืมอืม อืม
ทางจตุรงค์อ่ะกูไม่ใช้จกมกกูใช้มกจกอย่างนี้นะ
อืมละณเวลานั้นคาเฟ่เนี่ยคืนหนึ่งเขาแลนประมาณจักหม่องใหม่ หลายบ่คาเฟ่ยุคนั้นดังๆนี่มีดาราวิลล่าพระรามเก้านี่คือ
อันนี้อันนี้ฟังนี่
อันนี้คือหลักๆเลยมันบ่
ย่างเล่นน่ะ ดาราสองรอบ
เออ
วินล่ารอบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เมลี่ขามาเมลี่
แต่พวกเจ้ามึนดีเลยสมัยน่ะตัวกินกับแข็งเยอะข้างนอกละมุกนี่
เฮ้ยกับพ่อพ่อมุเจ้าละรุ่นนั่นกับรุ่นจอนนี่ที่แบบรุ่นโกโก้นั่นแหละ
ปล่อยไปนั่งกินนะ เอ้ยแต่แต่มัน
มันยุคมันมันเป็นยุค มันเป็นยุคเขามายุคใส่เงินมาท่าน
และที่สำคัญ ที่สำคัญนะครับผมเป็นว่าตัวกินอ่ากับเขากับโต๊ะแขกนะครับ สาวนักร้องก็เอาไปขาผมเป็นหน่อยๆ สวยดีเจ้าเจ้าเนี่ยเออแต่ผมคือพ่ออ้ายหนึ่งเว้ยผมท่านเราได้
ไป
ที่เราเป็นนักมวยนะเราไปร้องเพลงอยู่ในวิลลานะ
จิ๋ว
เออเราซื้อยังก่อนนะ
จิ๋วนภาเกียรติบัญชัย
ผมมาเพลงหนึ่งของเราที่ว่าร้อยเอ็ดนะพอเสียงานนะ
อันนั้นบักบางสิทธิพร
บอกเรามาลองเพลงนี้มันดัง
อ๋อลองลองในคาเฟ่
แล้วเรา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 มาลองกันในคาเฟ่
อ่ะลองในคาเฟ่
อ่าโอ้ไอจิ๋ว
หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดพอเฟสงานมา
เอ่อเฮ็ดงานอาหางานอื่นเสริมเออที่อังอะไรเป็นบ่
อันนี้ที่หลังแล้วนี่ที่ เออที่หลังแล้วจิ๋วตอนนั้นไป
อ๋อ
จิ๋วตีกับญี่ปุ่นตีกับญี่ปุ่นแพ้ไทยแล้วเขาโปรโมเตอร์เขาปล่อยมัน
อ่า ไอ้ผมถามเนี่ยเมื่อยุคนั้นคาเฟ่นี่มันปิดตีไหน
ตีสี่
ไอซีเลยบ่
ตีสี่ตีหาลังเทียนยางออกมาพระบิณฑบาตเนี่ย
เมาวะใช่ไหมนั่น
เมาแล้วนิมนต์พระหลวงพ่อเช็คบิลหมดแล้ว ยุคนั้นนะ สมัยตะกี้
ไอ้ ไอ้ก็ไอ้หม่ำพูดได้เดียวกันยุคเลย
เขาจะเปิด
พ่อกันกัน
เรื่องดื้อบ่
เดือแบบเอ่อแบบผ้าเฮ่ friendly นะ
มันก็เป็นยุคของตลกที่เขาเอ่นว่ายุคยุค มันเป็นยุครุ่งเรื่อง
เออไอ้ผมถามเนี่ยนี่เออนี่เรากำลังคุยในยุคตำนานเพื่อได้ทราบความรู้ประวัติความเป็นมาในวงการตลกมันมีช่วงหนึ่งที่ว่าตลกไปอัดรายการที่มันเป็นเทปวิดีโอนะมันไอ้ยังไงมันซื้อ
วิดีโอ เอสทีวิดีโอไลฟ์พิงเจอร์
ไอ้ไฟสตาร์ เออไลฟ์พิกเจอร์ไลฟ์พิกเจอร์มันมันถ่ายทำอยู่ห่างเลยนะ
ไลฟ์พิงเจอร์นี่ซียูซียูทั่วไป
เมื่อลิกิ้งบอก
บอบอเมื่อรีเที่ยงนี่จะเป็น เอส ที วิดีโอ
เอส ที วิดีโอ
อ่าไม่เพียง เอส ที วิดีโอแล้วก็เอ่อไลฟ์พิงเจอร์นี่เป็นกรุงทน
อ่า
อ่าดาราคาเฟ่วิลลาคาเฟ่
อ๋อยุคนั้นจะเป็นการถ่ายบันทึกการวิดีโอเพื่อเข้าสู่วิดีโอเนาะยุคนั้นมันจะเป็นวิดีโอเนาะ
แมนแมน แมนเป็นยุควิดีโอวิดีโอ
ยุควิดีโอแต่แต่ก็ยังบอกออกทางทีวีปานไหนเป็นบอก
คือว่าไงว่า อยากเบิ่งตลกอะคือมันมีร้านเซาร้านเซาวิดีโอมีทั่วประเทศ
อ่า
เอาไว้เซายี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรอย่างนี้นะ
อ่าในยุคในยุคนั้นเออในยุคนั้นโอ้เนาะ
ในยุคนั้นอ่านั่นแหละยุคนั้น
แล้วก็ไอหลังจากนั้นปุ๊บไอ้ก็เริ่มเข้าสู่ทีวี
แม่นก็มี
มันมีมันจะมีรายการตลก
แม่นแม่น
ไอช่องเจ็ดตอนนั้นที่ไอไอเล่น
ตอนนั้นก็มีไปเล่นตอนนั้นก็จะมีขบวนการจี้เส้นห้าเจ็ดดาว
อ่า
แล้วมาเป็นพิธีกรผู้ซอยพิธีกร
อ่า
ตอนนั้นไปสิยุสังกัดของ เจ เอส แอล บริษัทเจ
อืม
เอส แอล
อืม
ตอนนั้นก็เบิร์กไฟก็เริ่มเพิ่งเพิ่งสีเริ่มสีเริ่มเฮ็ด
อ่าเพิ่งเพิ่งไฟเพิ่งเริ่มมาด่า
เจก็คือเอ่อจำนันก็คือแล้วก็พวกพี่ต้น
อ
อ่าพี่ต้นพี่หน่อยพี่ต้นลาวันืพี่หน่อยจำนันอะไรอย่างเงี้ย
ื ม อ ม โอ้วันนี้ ได้
เอส เอส ก็คือคุณสมพงษ์เจ้าของทีวีทันเดอร์
ปัจจุบันนี้
อ่า
อ่าทีวีทันเดอร์ที่ขายของกันเป็นบ่
ผมแหมทีวีทันเดอร์ทีเอสมาสเตอร์คีย์ยังพวกนี้นะ
อ๋อมัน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 จะมีรายการหนึ่งที่ว่าไอ้ขายของเลยช่วงออกกำลังกายมันนึกว่าทีวีทันเดอร์อันนั้นมันทีวี
รายการทีวีนั่นแหละ อันอันนั้นทีวีไดเรก
อ๋อทีวีเล็ก
ทีวีไดเรก
โอ้ได้ความรู้หลายครับวันนี้ครับต้องขอบคุณไอ้ไส้ไอ้เหลือนะครับแกนี่สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับประชาชนชาวไทยมาเยอะแยะมากมายหลายๆคนซาว่าเราตายแล้วแล้วยังมาตายเลยครับ
ครับ ครับ ผู้ใดซาดูนี่
บอกเสียงเพียว
โอ้โหบักเสียงเพียวอย่าไปเสียมันบักฮานี่มันตัวไปทั่วมันบอกไปทั่ว
เสียงเพียวมึงหาบ่อยไอ้เราได้มึงเห็นว่า
ไอ้บักเสียงเพียวเบา
เออบอกเสียงเพียวเมืองสกลเออมึงหาบ่อยไปทั่วที่
ที่แรกบอกมันแหละบอกว่าเอ้ยไอ้เสียงเพียวไอ้สิไปอุบลเด้ออยู่บ่เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ร้านในจอนนี่
อืมอืม อืม
เรื่องสิบอกไอ้ผมไปงานอยู่เชียงคานว่าซั่น
อ
ไอ้ไปืหาลูกพี่เพิ่นรถอยู่อยู่ร้านนั่นล่ะถ้าเพิ่นบ่มีภารกิจเออแต่ก่อนอื่นแสดงความยินดี
ม อู้ขอบคุณครับ
แสดงแสดงความยินดีกับกับกับตำแหน่งใหม่ก็คือเอ่อทีมสำนักงานอ่าสำนักงานเอ่อ
ขอบคุณครับ ครับ ตำรวจโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เอ่อโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับผมก็ขอบคุณไอ้ไส้หลายที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอด
ยินดียินดียินดี
ผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เพิ่นตลอดผมกับพี่เพิ่นรักเคารพกันครับพี่เหลือเฟือก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลของผมในแนวทางบันเทิงสั่งว่ายิ้มเสียงรอไก่กับพี่น้องประชาชนเฮามื้อนี้พี่แกแวะมาท่านเข่าร้านจอนนี่แซ่บครับละอ่าฝากไอ้อ่าฝากช่องทางติดตามไอ้นะถ้าเธอ เอฟ ซี ผมมันอยากไปติดตาม
พิมพ์ไว้เลยครับ YouTube เหลือเฟือ Channel แล้วก็เพจเพจนี่เหลือเฟือ
อ่า
Channel หนึ่งนะ
อ่า
แล้วก็แต่เพจปลอมหลายหลาย
<laughs>
ผมค่อยหลายหลายแต่ว่าเหลือเฟือ
อย่าว่าแต่เจ้า
Channel ล่ะเหลือเฟือ Channel แต่เป็นของจริงก็คือเพจเหลือเฟือ
เออ
Channel หนึ่งมีเลขหนึ่งพร้อมถ้าเพจ
อ่าอ่า
ถ้า YouTube ก็เหลือเฟือ Channel เลย
อ่าเหลือเฟือ Channel ได้นะ
TikTok ก็เหลือเฟือ Channel เลยภาษาไทยเลย
อ่าปัจจุบันนี้พี่ก็อยู่กรุงเทพหรืออยู่ขอนแก่น
ยุ่งเทพ
อยู่กรุงเทพได้เนาะ
ยุ่ง
อ่า
หากินยุ่งเทพหนองทงหน้ามองที่ท้ายคลิปก็ยุ่งเทพนั่นแหละ
อยู่ เอ้า
ถ้าไปกรุงเทพไปแวะเลยไป
เอ้าอยู่บ้างไหน
อยู่แถวไทยราช
อ๋อแถวนั้นนิมิตใหม่แถวนั้น
แมนแมนแมน
แถวคลองสามวาบ่แถว
แมนบ้านบ้านบ้านผมก็อยู่คูบอนนั่นแหละ
อ๋อก็อยู่โซนเก่าเนาะ
อ่า
อ่า
มันเกิดขึ้นช่วงโควิด
แมนอ๋อ
ช่วงนั้นเขาไม่ให้ออกจากบ้านจักสิไปใส่ก็เลยพากันนั่งสุมหัวกันอยู่ทงหน้านั่นแหละ
อ่า <laughs> จะจะจะมีละอ่าภาพยนตร์หรือละครยังให้แฟนคลับจะติดตามบ่
มีปีนี้มีครับปีนี้มีของทางช่องวันกับสองสามเรื่องอยู่
อืม
มีที่จะออกอากาศเดือนหน้านี่ก็จะมีภูลังกา
อืม
เอ่อทายถ้ำอยู่นางฟ้ากรรมกร
อืม
แล้วก็มีเอ่อ นี่ก็
ฝากติดต่อผู้จัดได้เด้อโปรดิวเซอร์ฮะเธออยากเอาจอนนี่ไปย่างเขาฉากก็บอกติดต่อผ่าน
เจ้าเล่นอยู่วะจะมีเวลาไปเล่นวะ
ฝากติดต่อผู้จัดการเหลือเฟืออย่างเดียว
เอาที่เจ้าเล่นวะ เจ้าเจ้ามีเวลาเล่นวะ
เล่นแต่ต้องติดต่อผ่านผู้จัดการเหลือเฟือคนเดียวเออ เจ้าฮักเมื่อกี้ไว้เลย
บ่แม่น พอเวลาเขาติดต่อมาแล้วเจ้าก็บ่มีเวลาไปให้เขาอีก
เอาจากแล้วผู้อื่นติดต่อว่าอาจจะไม่มีเวลาให้ในเหลือติดต่อมาเอามันมีความสุขนะก็ได้ทำงานกับคนที่เรารัก
มันว่า เอาเบาเหรอเด้เบาเหรอเด้ข่อยบอกเขาเจ้าเด้อ
ยังหน่อยๆยังหน่อยๆกินเหล้าน้ำเหล้าเนาะไอ้แล้วปิดกองไอ้เหลือเข้าไปให้กินเหล้ากินก่อยเนาะเออ
โอ้มวนเด้ครับคนอีสานบ้านเฮาพอกัน
มวนเอาเอาจังไอ้จังติดต่อมาล่าสุดเห็นผู้จัดการผมเพิ่งทักมาว่าหันว่า จี ดี เอช ได้ติดต่อมาว่า
โอ้ยในหนัง
เออแต่แต่กะบ่รู้ว่า ว่าเพิ่นสิให้ผมเป็น
ทางเจ้ามันต้องทางหนัง
แม่นบ่
อืมทางหนังทาง
ทางหนังทางซีดีทางละครเหมือนบ่แต่อ่าแต่
เออ ทางหนัง
แต่จริงๆผมอยาก
ละครบ่คือหรอก
แต่ผมอยากไปเล่นตลกอยู่แล้ว
อย่าอย่าอย่าเขาทำมาหากินอย่างอื่นนะ
เอาครับขอบคุณไอ้ไส้หลายๆมื้อนี้
เอาเอาขอบคุณพี่น้องครับ
เรามายามมาได้ใส่อีกนะครับพี่เหลือเฟือมกจกนะครับนะครับขอบคุณไอ้เด้อสวัสดีครับฝากติดตาม
ครับ
เอฟ ซี ผมไปติดตามช่องไอ้เรานะครับเหลือเฟือ Channel หนึ่งอย่างของเรานะครับที่เราบอกว่าหันนะ
ครับ
อ่านะครับขอบคุณครับไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ